ราศีธนู ดวงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ดวงเด่นที่ท่านสนใจมาในเรือนชะตาที่สี่นะครับเรือนชะตาที่สี่นี่หมายถึงนะครับญาติพี่น้องนะครับสิ่งที่ใกล้ชิดผูกพันอาจจะเป็นพ่อแม่หรือคนใกล้ชิดนะครับเป็นที่ดินนะครับที่อยู่อาศัยนะครับเพื่อนบ้านยานพาหนะนะครับให้ระวังนะครับจะมีอุปสรรคในเรื่องของการ สร้างหลักฐานต่างๆนะครับในเรื่องของ ที่ดินที่อยู่อาศัยยานพาหนะในช่วงนี้นะครับทรัพย์สินจะ มีการเสียหายนะครับหรือว่าเก็บเอาไว้ไม่ได้ต้องจำนำจำนองหรือขายทอดตลาดนะครับจะมีคนเจ็บคนป่วยอยู่ในบ้านนะครับหรือว่าตึก ที่อยู่นะครับบ้านพักที่อยู่อาจจะมีการผุพังต้องมีการซ่อมแซมนะครับ จากสิ่งที่ผุพังนั้นนะครับจะมีความยุ่งยากนะครับในเรื่องของมรดกที่ดินทรัพย์สินนะครับส่วนด้านดีก็คือจะมีมรดก ท่านจะได้รับมรดกเป็นอสังหาริมทรัพย์แบบคาดไม่ถึงมาก่อนนะครับก็จะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆนะครับในช่วงนี้เนี่ยท่านจะสามารถที่จะผลิตงานนะครับที่เป็นชิ้นใหญ่ๆได้แล้วก็ทำให้ท่านนะครับมีชื่อเสียงมีเงินทองเข้ามาได้นะครับเพราะฉะนั้นลองลองมองดูนะครับว่าศักยภาพของเราเนี่ยจะทำของใหญ่ๆอะไรได้บ้างนะครับลองหาโอกาสดีๆระยะนี้นะครับท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเป็น ผู้บริหารเป็นเจ้านายนะครับเป็นผู้จัดการผู้อำนวยการหรือเป็นเจ้าของกิจการได้นะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปการะสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจการงานนะครับท่านจะมีผลงานมีชื่อเสียงนะครับเป็นที่ชื่นชอบของบุคคลทั่วไปนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการร่วมทุนกับชาวต่างชาติได้นะครับในระยะนี้นะครับ ท่านจะชอบการทำงานมากเป็นพิเศษนะครับหรือว่าเพลินยุ่งกับงานจนลืมนะครับลืมคนใกล้ชิดหรือบางคนก็มุ่งแต่งานนะครับเลย แต่งกับงานนะครับไม่ได้แต่งกับคนเพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้นะครับถ้าท่านอยากจะมีแฟนอะไรต่างๆก็ให้เวลาเขามากขึ้นนะครับให้เวลากับคนรักมากขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ท่านก็มีโอกาสที่จะเจอคู่ครองนะครับในที่ทำงานนะครับหรือการติดต่อในเรื่องงานนะครับก็จะทำให้ท่านพบรักนะครับ ก็ดีในช่วงนี้นะครับท่านจะมีดวงชนะศัตรูนะครับใครเป็นศัตรูในช่วงนี้ก็ถือของท่านนะครับก็ถือว่าซวยสุดๆนะครับเพราะว่าอาจเขาอาจจะมีการเจ็บป่วยหนักฮะใครคิดร้ายอะไรก็จะแพ้ภัยไปเอง ให้ระวังนะครับ การเจ็บป่วยของบริวารคนรับใช้นะครับหรือว่าการเจ็บป่วยนะครับของสัตว์เลี้ยงนะครับอาจจะต้องมีเรื่องของการสูญเสียนะครับในสัตว์เลี้ยงที่เรารักไปนะครับ ในช่วงนี้ท่านต้องระวังด้วยนะครับในการอาสาต่างๆนะครับในบางช่วงดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดเรื่องเดือดร้อนตามมาในภายหลังนะครับ เรื่องของการทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับใครมาคอยเป็นศัตรูหรือเป็นอุปสรรคก็จะแพ้ภัยตัวเองนะครับสามารถผ่านอุปสรรคที่ขวางกั้นไปได้ด้วยดี ดวงการสอบของชาวราศีธนูนะครับระยะนี้เป็นเวลาที่ท่านอึดอัดใจนะครับมีความรู้สึกสิ้นหวังบางอย่างครับเกิดขึ้นนะครับทำให้ท่านรู้สึกแย่นะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับมันก็ทำให้ท่านรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ มองอะไรในแง่ร้ายไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะครับก็พยายามนะครับอย่าคิดมากหรือกังวลในเรื่องต่างๆมากจนเกินไปนะครับเพราะความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้ร้ายอย่างที่ท่านคิดนะครับในเรื่องงานท่านก็รู้สึกเบื่อหน่ายไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำงานนะครับหรือว่าอาจจะคิดด้านลบกับงานที่ทำอยู่นะครับอาจจะอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะไปทำงานใหม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยที่ท่านไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกับการที่จะรับการประเมินหรือการที่จะสอบเลื่อนขั้นสอบเข้างานใหม่หรือสอบเรียนต่ออะไรต่างๆเนี่ยท่านเองนะครับบางทีจิตใจยังภาวะผวังนะครับยังยังจิตใจยังไม่นิ่งพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ควรเตรียมเรื่องต่างๆให้พร้อมนะครับแล้วก็เราเองนะครับอย่า จมกับอดีตนะครับที่ผ่านมาว่าเราทำนู่นทำนี่ไม่ดีนะครับเราอาจจะคิดมากจนเกินไปนะครับทำให้บางครั้งเวลาคิดมากจนเกินไปจับจดในบางจุดมากเกินไปทำให้มองข้ามจุดสำคัญสำคัญไปทำให้เวลาเราไปสอบนะในช่วงสอบจริงเนี่ย จุดสำคัญเราดันตอบไม่ได้นะครับก็ไป ไปทำในจุดเล็กๆเพราะฉะนั้นคะแนนต่างๆก็จะสู้คนอื่นไม่ได้ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับอยู่ในเรื่องอารมณ์ของท่านผลของการสอบในรอบเดือนนี้นะครับก็อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับท่านนักนะครับมีแนวโน้มว่าปัญหาต่างๆนะครับยังไม่ถูกแก้ไขนะครับความคาดหวังที่คาดไว้นะครับก็ยังไม่สำเร็จตามที่คิดเอาไว้นะครับเกิดเหตุการณ์ล่าช้านะครับหรือมีความผิดหวังต่างๆเกิดขึ้นนะครับให้ระวังนะครับในเรื่องของความคิดความอ่านต่างๆในช่วงนี้ท่านอาจจะหงุดหงิดมากเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับก็เวลาจะทำอะไรนะครับผลที่ออกมามันอาจจะไม่ได้ดังใจนะครับท่านต้องทำใจนะแล้วก็เอาบทเรียนนี้นะครับไปพัฒนาตัวเองครับเพื่อ การสอบครั้งใหม่นะครับจะต้องทำให้ดีกว่า ทำให้ได้มากกว่า การเสริมดวงในรอบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับการเริ่มต้นงานใหม่นะครับอาทิเช่นการเปิดป้ายเปิดร้านเปิดสำนักงานการจัดงานเลี้ยงนะครับการขึ้นบ้านใหม่การโยกย้ายหรือทำอะไรในทำนองที่เปิดเผยนะครับให้ใช้ข้างขึ้นของเดือนนะครับคือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ การเตรียมงานนะครับเช่นวางแผนการเตรียมการนะครับการ เริ่มต้นกิจกรรมนะครับที่ไม่เปิดเผยนะครับการ ทำงานที่ เกี่ยวกับเรื่องงานกลางคืนนะครับก็ให้เลือกใช้ข้างแรมนะครับก็ได้แก่ในช่วงนะครับตั้งแต่วันที่สองนะครับถึงสิบหกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในด้านลับๆในด้านมืดๆที่มองไม่ชัดก็ใช้ในช่วงข้างแรม วันอารมณ์แห่งโลกนะครับ เป็นวันพระที่แท้จริงที่ ตรงกับดวงดาวโคจรบนท้องฟ้านะครับ ในรอบเดือนนี้มีสี่วันนะครับได้แก่วันที่สองวันที่สิบวันที่สิบเจ็ดและวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนะครับให้ท่านใช้ชีวิตแต่ในทางบวกนะครับรักษาอารมณ์ระมัดระวังเรื่องการขัดแย้งครับทำให้จิตใจว่างนะครับทำให้ มีสิ่งต่างๆจะทำให้สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับก็จะดีขึ้นสิ่งที่ทุกข์อยู่ก็จะเบาบางลงนะครับเพราะฉะนั้นในรอบสี่วันนี้ท่านต้องต้องจดไว้ในปฏิทินเลยนะครับว่าวันที่สองวันที่สิบวันที่สิบเจ็ดและวันที่ยี่สิบสี่นะครับขอให้ท่านทำจิตให้ว่างนะครับเพื่อว่าหลังจากที่ในวันนี้ไปนะครับอีกรอบเจ็ดวันเนี่ยถ้าถ้าท่านหงุดหงิดนะฮะในรอบเจ็ดวันนี้ท่านก็จะหงุดหงิดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านมีความสุขนะครับในรอบเจ็ดวันนี้ท่านก็จะมีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับทำให้มีความสุขนะครับแล้วก็มันจะส่งผลนะครับในรอบสัปดาห์ถัดไป วิธีของเงินพระจันทร์นะครับเป็นวิธีของท่านโหราจารย์จรัญพิกุลได้คิดค้นขึ้นนะครับในเดือนนี้มาในวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็ท่านก็เอา เงินใส่กระเป๋าสตางค์ให้เต็มนะครับอย่าให้ว่างเปล่าในวันนั้นนะครับแล้วก็เอากระเป๋าสตางค์นะครับ วางไว้ใต้หมอนนะครับแล้วก็อธิษฐานนะครับว่า สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่างๆนะครับขอให้ หมดสิ้นไปนะครับแล้วก็ขอให้มีเงินมีทองมาใช้ไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะส่งผลนะครับจากวันที่สิบเจ็ดกันยายนไปในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะตรงนี้นะครับจะถือว่าเป็นวิธีขอเงินพระจันทร์นะครับก็จะทำให้ท่านนะครับมีความสุขแล้วก็มีเงินมีทองเข้ามาให้ใช้นะครับ ไม่ขาดมือนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ